สวัสดีฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น stage พิเศษนะครับ เราก็จะไปตามล่าหีบ หีบอะไร นี่ไงครับ หีบอมยิ้มแสนหวานครับ ไปเลยครับ ไม่ต้องรีรอ เราก็จะไปล่ากันว่าเราจะได้อะไร ไปกันครับ ใช้แค่สามขนนก ไปกันแบบเร็วๆครับ อ้าวค้าง เรียบร้อยครับ ลุงครับ อือหือ เกือบได้หยิบทอง ดูครับ หกหมื่น เราจะเล่นให้หมดเลยครับ เราจะเล่นให้หมดทุกด่าน เราต้องละ เราต้องรีบคว้าไว้ บางทีก็จะได้รูบี้ บางทีก็ได้เงิน ถ้าได้หีบทองนี่ก็มีสิทธิ์ได้รูบี้ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแล้วก็กบแดงครับ แต่ไม่รู้มันเพิ่งมาใหม่ วันนี้เราจะได้หีบทองไหม อัตโนมัติไปเลยครับ รีบเล่นรีบจบ เอาทีมสองมาช่วย ตึง มันต้องแตะรัวๆครับ เดี๋ยวผมจะลองแตะรัวๆครับ ฟึบ นี่ <laughs> หนึ่งลูบี้ครับ ผมชอบแตะแบบรัวๆ ถ้าแตะแบบรัวๆบางทีมันก็จะได้รูบี้นะครับ ไปกันต่อ อมยิ้มแสนบานด่านที่ สี่ เดี๋ยวก็จะพาไปเล่นด่าน จับ ดำน้ำกัน เนี่ยไม่ได้เกือบได้หีบทอง เราจะได้หรือไม่ ต้องมาลุ้นกันนะครับเหลืออีกสามด่าน นี่เราจะได้หีบทองกันหรือไม่ มาลุ้นกันครับผม ผมใช้เน็ตโทรศัพท์วันนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง มันก็เลย อยากช้าๆ ไปนิด แต่ก็ไม่สะดุดเท่า อ่าครับ พี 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 นี่สะดุดมาก หนึ่งรูบี้แบบ อีกสองด่านสุดท้ายครับผม วันนี้เราจะได้หีบทองกันหรือเปล่า หนึ่งรูบี้โอ้โห ได้สามรูบี้แล้ว ไม่เหมือนแต่เก่าเลยแต่เก่าได้ห้า ถึงสิบรูบี้ บางทีก็ได้ยี่สิบรูบี้ นี่ได้แต่หนึ่งรูบี้ เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยครับ ไปกันต่อครับ วันนี้ เราก็จะเล่นสัก สิบ สิบนาทีสิบห้านาทีพอครับ เพราะเวลาอัพโหลดมันอัพโหลดช้ามากครับเนี่ยใช้เน็ตตัวเอง ไม่ได้ใช้ Wi-Fi นี่หารูบี้ไม่ได้ใช้ Wi-Fi มันก็เลยอัพโหลดช้ามากครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นด่านนรกด่านสุดท้ายกัน ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็จะมาจับ เรือดำน้ำกันครับ จะได้หรือเปล่า อะไรมีค้าง เรียบร้อยครับ อือหือ เกือบอีนิดครับ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูการแปรรูปนะครับ เมื่อวานได้มาสองตัวเราก็ไปสุ่มกัน ไปแปรรูปผลิตของให้คนนี้ขาดอีกชิ้นหนึ่งก็ครบแล้วขาดของให้โคนี่ดังโกอีกชิ้นหนึ่งนี่ครับเราก็หาพวกนี้เอาไปแปรรูปเอาสักสิบสองสิบสามสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านาทีพอครับถ้าเอาถึงยี่สิบนาทีมันอัพโหลดช้ามากครับเพราะไม่ได้ใช้ Wi-Fi ไปกันต่อครับผมแตกไหมตุ่มเรียบร้อยครับเรือดำน้ำโอ้โหนี่เดียวนะครับเราก็จะไปห้องทดลองกันครับนะครับผมผลิตไว้อยู่รับรับเลยครับขาดอีกแค่ชิ้นเดียวนี่ครับเราก็จะไปดูการแปรรูปนี่ครับห้องแปรรูปคิดตันนะครับ เราต้องไปวัด ได้แล้วห้าชิ้น ขาดอีกหนึ่งชิ้น เราเพิ่งเล่นแค่ สามชิ้นนะ แล้วมันจะแปรรูป พอไหม สงสัยจะไม่พอครับ นะครับ แล้วเราก็ไปดูกัน ถ้าผลิตมันใช้ แร่ม่วง ร้อยหกสิบ ขาดครับ ขาด เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นอีก นี่ครับ ห้องทดลองรับ เมื่อวานนี้ได้มา ได้กบเจ็ดดาวมา กบดำเจ็ดดาว แล้วก็กบดำแปดดาว เราก็จะหมุน ครับ สิ่งที่ต้องการคือเพชรม่วงครับ สิ่งที่ต้องการคือเพชรม่วงครับ หกสิบ สามห้า จะได้ จะได้ไหม เพชรม่วง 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 เรียบร้อยครับ แจ่มเลยครับ เราก็จะไปแปรรูปกันครับ เฮ้ย เราก็จะไปผลิตของ สวยงามครับวันนี้ อ้าว ไม่พอ อ๋อ มันใช้ เราก็มีให้แปรรูปอีกอยู่ครับ ทีนี้ต้องหาสามดาว นี่ครับ ตึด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  เก็บไว้สักหา ได้สามร้อยอ่ะ นี่ครับ พอดี ไปแปรรูปกันเลยครับ เฮ้ย ลืมให้ผลิตกันเลยครับ นี่ครับ ผมก็ผลิตของให้โคนี่ดังโกะครับเนี่ย ครบแล้ว ขาดอีกชิ้นหนึ่งก็ลองผลิตอยู่นะครับ ฮ่าฮ่า สวยงามครับ สำหรับวันนี้เราก็ลากันไปเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ